เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของได้ที่สนามบิน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง จากชุมชนที่โดดเด่นในเรื่องของการทำตาลมาตั้งแต่ในสมัยอดีต ในปัจจุบันการเกิดขึ้นของชุมชนท่องเที่ยวบ้านไร่กร่าง มีที่มาที่ไปอย่างไร ทำไมเราถึงอยากนำสิ่งนี้มาช่วยยกระดับให้กับชุมชนของเราล่ะครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามอย่างที่บอกคือเราเริ่มต้นมาตั้งแต่ในเรื่องของการทำวิถีเกษตรเนี่ยในทำวิถีเกษตรนะครับในเรื่องนาไร่สวนอะไรต่างๆนะครับแล้วที่บอกคือมันเป็นจุดเด่นของชุมชนเราก็คือในเรื่องของตาลโตนด ในเรื่องของตาลโตนดเนี่ยเราปูมาพร้อมกันนะครับเราปูมาพร้อมกัน กับในเรื่องของวิถีการทำเกษตร นี้ในระบบของการท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยสื่อมันจะออกมาในเรื่องของเกี่ยวกับว่าสิ่งที่เราเรามีไว้อย่างที่บอกคือต้นทุนต้นทุนของชุมชนเรามันมีอยู่แล้วที่บอกว่าให้ดึงออกมาดึงออกมานะครับแล้วก็มาสู่ ยุคสมัยใหม่นะยุคสมัยใหม่จุดเด่นของตาลโตนดมันมีอยู่อย่างหนึ่งคือ จากเดิมเนี่ยเราฝังแค่ว่า มันจะต้องพัฒนาขึ้นมันจะต้องพัฒนาขึ้นแล้วว่ามันมีทำยังไงได้บ้างอาศัยองค์ความรู้หน่วยงานต่างๆที่เข้ามาส่งเสริมมาช่วยมาปรึกษาอะไรเงี้ยนะครับก็เชื่อเพื่อจะผลักดันให้ให้เรารู้ว่า จริงๆแล้วตาลโตนดอ่ะคือเดิมมันไม่ใช่ว่าได้แค่ว่าเราทำเพื่อจะเอาแค่น้ำตาล มาเคี่ยวมาทำเป็นเป็นเป็นอาหารเป็นเป็นของที่เรารับทานกันนะครับจริงๆแล้ว ตาลโตนดอ่ะมันมันมีอีกมากมายนะครับในในตัวตนของเขานะครับว่า มันสามารถที่จะ แปรรูปหรือว่า ขยาย ต่อยอดไปได้หลายๆอย่าง อย่างที่เด่นๆก็คือในเรื่องของอาหารเนี่ยนะอาหารซึ่งมันเป็นหลักของชุมชนเราอยู่แล้วอะคิดว่ามันมันไปได้นะครับ พอดี บังเอิญเราเข้ามาในช่วงของการท่องเที่ยวเข้ามาการท่องเที่ยวเข้ามา ของนววิถีเข้ามาเมื่อปีหกสิบเข้ามา เราก็เลยจับเอาตัวเนี้ยของชุมชนเรา มันก็เลยเป็นเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เรื่องยากที่เอาจะเอาตัวนี้เข้ามาเพราะว่าอย่างที่บอกคือ ชาวบ้านทุกคนในชุมชนของเราอ่ะเขารู้กันในเรื่องของตาลโตนดอยู่แล้ว แล้วพอมีการท่องเที่ยวเข้ามาเราก็จะต้องวางแผนไว้ให้ให้คนข้างนอกเนี่ยเข้ามาในศึกษาเรียนรู้ในชุมชนของเรา เกี่ยวกับเรื่องของตาล เมื่อเรามีการท่องเที่ยวเข้ามาสิ่งที่มันได้รับคือจริงๆถ้าส่วนตัวถ้าเป็นผมผมเป็นผู้นำชุมชนนะสิ่งที่มันเห็นเห็นก็คือหนึ่ง นะอันดับแรกก็เราก็เข้าข้างตัวเองหน่อยว่าคือหนึ่งมันทำให้ คนภายนอก รู้จักชื่อชุมชนเรานะอันดับแรกมันเกิดความภูมิใจในในตัวเองอันดับแรกนะสองแล้วผมก็คิดว่าคนในชุมชนเราคนในชุมชนบ้านไร่กากเราเนี่ยคงไม่มีใครที่แบบว่าจะไม่รักบ้านตัวเองนะครับก็เรารู้นะครับแล้วก็ย้อนไปอีกนิดหนึ่งคือจริงๆแล้วคนในหมู่บ้านไร่กากเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นคนที่ว่ารักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันดีด้วยที่ว่าการ คล้องกันเป็น ญาติเราจะอยู่ในตระกูลเครือญาติกันทั้งหมดถ้าไล่ตระกูลก็คือเราจะอยู่ในกลุ่มญาติกันทั้งหมดนะครับ ทีนี้เมื่อมันมีการท่องเที่ยวเข้ามาส่วนที่มันดีที่มันเห็นผลได้ก็คือในเรื่องของ คือหนึ่ง ความสะอาด ในชุมชน ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับสองความมีระเบียบ ในชุมชนนะครับเมื่อมันมีหลายฐานขึ้นมันก็คล้ายๆถ้ามองด้วยภาพเราก็จะเห็นว่า จากที่เดิมมันสะอาดอยู่แค่นี้มันก็จะเพิ่มความสะอาดขึ้นไป แล้วมันก็จะลุกลามมาถึงว่าเส้นทางต่างๆในหมู่บ้านชุมชนเรามันก็พอสะอาดไปด้วย จะถือว่าถ้ามันมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นผลสำเร็จแต่จริงๆถ้าคิดถึงภาพความสุขความสุขของส่วนตัวถ้าเราเองส่วนตัวเราเองก็อย่างที่บอกคือเราภูมิใจมาตั้งแต่แรกว่า งานทุกอย่างที่เราวางไว้ถ้าเราทำเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างไปอ่ะถ้ามัน มันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันไปได้ มันไปได้อ่า เราก็ถือว่าเราภูมิใจแล้วเราคิดว่าคนในชุมชนไม่ต้องคิดคือเขาก็จะต้องตามคือทุกคนก็จะต้องภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองนำเสนอนะครับแล้วพอมาเป็นภาพรวมแล้ว อ่า มันอาจ มันไม่อาจจะคือเราเราต้องการให้มันไปสู่ความยั่งยืนให้ไปสู่ความยั่งยืนรุ่นต่อรุ่นอย่างที่บอกคือเราเริ่มฝังตั้งแต่เด็กและเราเยาวชนในหมู่บ้านเราอยู่แล้วนะครับให้ให้มีการสืบทอดต่อเนื่องกันไป
ก่อนที่เราจะไปท่องเที่ยววิถีชุมชนกับผู้ใหญ่ประสงค์ เรามาฟังกันดีกว่าครับว่า ความกล้าในแบบผู้ใหญ่นั้นเป็นอย่างไร
ถ้าคิดเป็นถึงเรื่องความกล้าความกล้าได้แบบถ้าส่วนตัวถ้าเป็นส่วนตัวเราเองเราจะคิดในความกล้าที่คือ เรา เมื่อกล้าคิดเพื่อเราคิดจริงๆแล้วอ่ะมันมันไม่ต้องไปนำตำราที่ไหนเข้ามา ก็อย่างที่บอกคือมันอยู่อยู่แล้วในชุมชนเรานี่แหละเพียงแต่ว่าเราจะไปหยิบตรงไหนไปจับตรงไหนขึ้นมามันมีประโยชน์ทุกอย่าง ในชุมชนเรา เราไปหยิบตัวไหนมาก็ได้ หยิบขึ้นมาแล้วก็นำเสนอให้เขาเห็นค่าให้ภาษาชาวบ้านเนี่ยเออเราบอกว่าเอออู้เงี้ยคือมันมันไปได้นะครับให้มันตรง concept อย่าง เหมือนคำฝันหมู่บ้านเรามันมีเสน่ห์ทุกสิ่งทุกอย่างในในชุมชนเราแม้แต่ภาษาถิ่นเอ่ยนะครับหยิบยกขึ้นมามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของชุมชนเรานะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับอาหาร นะครับก็เป็นที่ยอมรับนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับแล้วก็ด้วยธรรมชาติและความเป็นอยู่ของคนในชุมชนเราซึ่งคิดว่า คงใช้ไม่หมดอ่ะคงใช้ไม่หมด มันมีแต่จะสืบทอดไปแล้วก็อนุรักษ์ไว้ เหมือนง่ายๆคือเราไม่มีทำสิ่งไหนที่แบบให้ผ่านแล้วผ่านเลยผ่านแล้วผ่านเลยคือเราจะมีแต่ว่าอนุรักษ์ไว้อนุรักษ์ไว้มีแล้วมีแล้วมีเพิ่มเพิ่มขึ้นไปต่อยอดต่อยอดออกไป จะมีตาลอายุที่ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีอยู่สองต้นนะครับซึ่งเป็นตาลเพศเมียนะครับตาลพันหม้อด้วยผลใหญ่นะครับ